Oh, wow.
ออนสาวยโสธรคนไกลแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศดี เมื่อวานกับมื้อนี้อากาศดีนะคะเนาะบ่ฮ้อนปานใดเนาะพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาเดินออกกำลังกาย เพราะว่าร่างกายเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ทีนี้มันก็เหนื่อยเนาะทำอะไรก็เหนื่อยง่ายเหมือนคนไม่มีเรี่ยวมีแรง ก็เลยต้องพยายามออกเดินกำลังกายตั้งแต่แบบว่าตอนเช้า เพราะว่าสายๆหน่อยมันก็จะร้อน อันนี้เรามาเดินที่ไอ้สระจะเป็นสระในหมู่บ้าน แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินเข้าสระเราก็เดินลัดป่าลัดดงมาสักก่อนนะคะเนาะ เห็นบรรยากาศแบบนี้ ไม่ใช่ไปเก็บเห็ดด้วยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูพ่อกับลูกนะคะเนาะเพิ่นเดินนำหน้าไปละ พ่อลูก พ่อลูกอยู่ข้างหน้า อัน เวลาอ่อนมาย่างอ่อนก็จะย่างไปเรื่อยๆเนาะเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าพ่อกับลูกเพิ่นก็สิแบบว่าย่างเร็วนิดนึงเนาะแต่ว่าออนก็ไปได้ตามกำลัง เพราะว่าปกติแล้ว ก็จะเดินไม่ทัน ก็จะเดินบ่ทันเพิ่นเนาะบางเทื่อออนก็เดินได้ครึ่งหนึ่งรอบหนึ่งของสระเนาะเพราะว่ามันกว้าง <laughs> ก็จะมารอมานั่งรอคุณพ่อกับคุณลูกอยู่ครึ่งทางเนาะเพราะว่าอ่อนเมื่อย <laughs> ย่างบ่ทันเพิ่นนะพี่น้อง <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นประคอนที่เนาะ ต้นประคอนทีมันก็จะเหมือนเป็นพวกต้นวอลนัทเนาะพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นก็ต้นใหญ่ใหญ่เบิ่งนะบางในป่าตรงนี้นะคะ ทุกคน บางเทื่อเราก็จะเจอกวางเนาะก็จะมีหลายครั้งเช้ามืดเลย เขาเรียกอะไรเหมือนเสือเสือดาวอะพี่น้อง ก็จะมีเหมือนกันนะคะ ไอ้bobcat บอกเพิ่นว่าอันเพราะว่ามาเดินกับสามีพ่อประมาณ2-3เทื่อนี่แหละพี่น้องค่ะจำบ่ได้ แต่ว่าบางเทื่อสามีเพิ่นขับรถออกมาแต่เช้ามืดเนาะประมาณตี 5ก็จะเจอเนาะเจออยู่ข้างทาง บรรยากาศก็ดีเลยอ๋ออันนี้เพิ่นมาเฮ็ดถนนใหม่เด้นี่ อันนี้เขาเจ้ามานั่นโรยดินโรยหยังใหม่ลืมสังเกตว่าเพิ่นมาเฮ็ดอันถนนใหม่ ลืมสังเกตไปเลยนะแล้วก็เราจะเดินข้ามลอดใต้อุโมงค์นะคะเนาะ เราก็จะลอดไอ้ใต้อุโมงค์นี้ก็จะเป็นไอ้ถนนใต้อุโมงค์ลอดใต้อุโมงค์นะคะ เราไม่เดินข้ามถนนโอเคเดี๋ยวเราก็จะเจอหนองน้ำก็จะเจอหนองน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ มีอุโมงค์
Trash and everything is.
Daddy turn live. What is this, Lo?
A fish?
I don't see no fish.
It's right next to that rock.
Don't see it. You stop.
Where?
Right there and right there.
Where?
Oh, there's two right there. And then there's...
Oh, I saw that, look. I saw that.
Yeah, but there's one right there. It's a lot bigger.
Where? I saw one inside the rock, but another one. Oh, yeah. Okay, let's go.
Oh, there's a small, another one.
Yeah, let's go.
Wow.
It's nice to go fishing.
I know.